วัสดีครับ วันนี้ก็มี Fortuner ตัวเก่าเครื่อง 3,000 คันนี้ท่อหมดสภาพแล้วนะครับผม มาเดินใหม่ทั้งเส้นเลยใส่แคทใหม่ด้วยมาดูงานกัน ขึ้นใหม่ทั้งเส้นเลยนะครับผมของเก่าสนิมขึ้นเรียบร้อยแล้ว ก็เดินใหม่เดิน2 นิ้วครึ่งนะครับผมเครื่อง 3,000 ตัวนี้ ใส่แคทใหม่1ลูก แคทตัวนี้ทำหน้าที่คือกรองกลิ่นกรองไอเสียนะครับผม ไม่ได้ช่วยอัตราเร่งนะครับผมแคทคือกรองกลิ่นกรองไอเสีย ส่วนตัวช่วยอัตราเร่งคือท่อใบพัดตัวนี้ ให้ได้ต้นไม่รอรอบขับสนุกขึ้นนะครับผม ท่อพักทำให้เกียร์เปลี่ยนไวขับสนุกประหยัดน้ำมันนะครับผมอันนี้เดินใหม่ทั้งเส้น ชุดนี้ก็อยู่ที่ 15,000แคทอีก 6,000 ก็ 21,000 ชุดนี้แถมปลายนะครับผมเสียงเงียบเหมือนเดิมรุ่นนี้ตรวจสภาพทุกปีนะครับผม อันนี้คือตรวจผ่านแน่นอนรับประกันงาน โอเคเรียบร้อยแล้วครับ